เห็นแล้วทักเมื่อกี้ นั่งอยู่ผู้เดียว
ไปใส่ยาย
มานี่ล่ะ
จะเสียอย่าง
มาถ่ายรูป
พร้อมขนาดเนาะ เอาหมุนซ้ายหมุนขวา360องศาสักรอบสิ บ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ยทำไมคางแหลมจัง
พักแถวบ้าน
พักแถวบ้าน Elgin Park นะคะให้ดูรอบๆ ตรงนี้เขากำลังจะสร้างสนามเล่นใหม่นะคะ
สนามเด็กเล่น
อันนี้คือรอบๆ มาถ่ายตอนแบบจะร่วงหมดแล้ว
เฮ้ยแต่ว่ากำลังดีอยู่
นี่ค่ะ ให้ดูต้นไม้ นี่นะคะ เหลืองอร่ามเลยนะคะ นี่ <laughs> เมื่อกี้ช่างภาพก็นั่งบ้างนอนบ้าง
ช่างภาพมือใหม่ให้
นี่เมื่อกี้ตอนมาถึง แม่นางนั่งอยู่ที่อะไรนะเขาเรียกมานั่งที่เบนช์เราก็เลี้ยวรถเข้ามาเราเห็นละนางแน่ๆ ลักษณะไม่มีใครหนาวมากอะดูนางใส่คือหนาวมากอะดูทั้งหมวกทั้งอะไรนี่ให้ดูให้ดูให้ดูบาเด้บาเด้บาเด้
หนาวจริงๆวันเนี้ย
หนาวเหรอกี่องศาจ๊ะ10 องศา
10แต่เมื่อแต่ มัน5มันต่ำกว่า10นะ ตอนมาน่ะ7
โอ้ยจ้ะเดินแบบนางนั่งอยู่เราก็เลยแท็กไว้ว่า
3 ปีกับ9 ปี
ถึงแล้วเหรอ นี่ชุดแม่นะคะ ดูเราจะให้ดูว่ารูปแม่รูปป้าไก่ถ่ายกับรูปแม่ถ่ายนะคะ จะเป็นยังไงคะเดี๋ยวไปดูกัน
Please, please, please. Please. Can you get my umbrella?
No.
Why?
Hurry up.
Just get.
ทอดไข่ค่ะ
Three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four. Oopsies. Ugh.
วันนี้จะได้นอนกับแม่อีกหนึ่งวันค่ะ <laughs> ทาแป้งหน้าขาวโบ๊ะเลย เขาบอกเขาเป็นเด็กไทยนะ เด็กไทยต้องทาปะแป้งเยอะๆ Dad กำลังตอนนี้นะคะ Dad กำลังบนเครื่องนะคะ กลับจากตอนนี้ต่อขึ้นเครื่องมาแล้วจากอเมริกานะคะ จะมาลงที่โตรอนโตอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ Dad จะถึงบ้านแล้วนะเฮ้ยไม่ถึงบ้านถึงสนามบินแล้วก็จะมีรถมาส่งนะคะ อีกประมาณ 45 นาทีนะคะ ก็ตลอด 5 วันที่ Dad ไม่อยู่นะคะ แมดดี้ก็เป็นเด็กดีมาก บอกเลยว่าเวลา Dad ไม่อยู่อะแมดอะดูเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ไม่อ้อนเลย ก็คือถ้า Dad อยู่เนี่ย เขาจะเป็นเด็กค่อนข้างที่จะอ้อนนะคะอ้อนอ้อน Dad อ้อนแบบ Dad พาไปแต่งตัวหน่อย Dad พาไปอาบน้ำหน่อย Dad ทำนั่นให้นี่หน่อยทำนี่ให้นี่ให้แมดหน่อยอะไรเงี้ย แต่พอ Dad ไม่อยู่นะ กุ้งบอกให้ลุกลุกเสร็จแล้วไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแปรงฟันนะคะ เข้าห้องน้ำเรียบร้อยตอนเช้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมมานั่งในห้องครัวนะคะ เตรียมอาหารเช้าแล้วก็ไปโรงเรียน อย่างเช่นตรงทีอะมืดๆอย่างเงี้ยปกติถ้า Dad อยู่แมดดี้จะไม่เปิดไฟนะคะ จะแบบไม่ออกไปเลยบอก Dad พาหนูไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอ Dad ไม่อยู่อยู่กับแม่นะคะ ก็จะประมาณแบบเดินออกไปเลยค่ะ บ้านมืดๆเนี่ยเขาไม่กลัวนะเขาไปเดินเปิดไฟแล้วก็ไปห้องของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ คือเหมือนแบบบางทีการเลี้ยงลูกอะค่ะ ถ้าเราทำอะไรให้เขาจนเคยชินอะเขาก็เหมือนแบบเขาชินที่เราต้องทำแบบนั้นให้เขา แต่กุ้งเนี่ยเป็นหนึ่งที่บอกว่ากุ้งเป็นแม่สายโหด <laughs> คือไม่ทำอะไรให้ลูกแล้วก็ไม่ spoil ลูก spoil ของกุ้งในบางอย่างก็คือแบบเขาเรียกอะไรอะแบบ ไม่รู้สิกุ้งจะ spoil คนละด้านกับคุณพ่อเขานะเขาก็จะเป็นแบบช่วยทำนั่นเขาบอกว่าแบบ helper อะไรเงี้ยคือแบบ ถ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาจะไปช่วยลูกเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรประมาณเนี้ยคือเขาความที่ว่าเขารักลูกแล้วก็อยากจะใช้เวลาอยู่กับลูกนั่นเองแต่บางทีอ่ะมันกุ้งก็เลยบอกว่ามันมากเกินไป มันเยอะเขาควรจะช่วยเหลือตัวเองเขาช่วยเหลือตัวเองได้ไงไม่ใช่เขาช่วยไม่ได้ แต่ dad แค่พยายามแบบช่วยแล้วจนเป็นนิสัยจนติดจนความเป็นความเคยชินนั่นจะเป็นข้อเสียเหมือนเรารังแบบว่า เป็นพ่อแม่รังแกฉันโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะเอาจริงๆเนี่ยแต่พอกับกุ้งเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะไม่ได้ ถ้าแม่บอกว่าเอองี้เขาทำได้แบบ บางทีก็แบบลืมตัวนิดนึงแบบ อะไรแม่พาอะไรเงี้ยแนะแนะกุ้งก็จะแบบแนะแนะโอเคเขาก็เดินออกมาไปเองนะคะ แล้วเป็นกับลูกทั้งสองคนนะน้องฟิลก็เหมือนกันน้องฟิลก็เป็นเหมือนกัน คือถ้าเป็นเรื่องแบบภาษาดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะน้องน้องเขาจะไม่ค่อยจะคุยกับแม่เท่าไหร่ คือลูกเนี่ยจะคุยกับพ่อในทุกๆเรื่องเรื่องที่แบบ เรียกอะไรอะที่แบบเป็นภาษาดอกไม้อะเออเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ถ้ากับแม่เนี่ยจริงๆ ปกติเขาก็จะคุยทุกเรื่องนะ แต่ความที่ว่าแม่จะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะแข็ง พอแข็งปุ๊บเนี่ย ลูกก็จะเกรง <laughs> ก็อย่างหนึ่งนะกุ้งจะบอกว่าอย่างบางทีก็จะเป็นความสมดุลนะระหว่างที่แบบว่า คนนึงแข็งคนนึงอ่อนอะไรเงี้ยค่ะก็จะทำให้มีความสมดุลเกิดขึ้นอย่าง น้องฟิลเวลาเขาจะตัดสินใจอะไรอะไรที่แบบสำคัญมากๆ หรืออะไรที่ต้องการการ support มากๆ เขาก็จะมาหาแม่ เขาก็จะคุยกับแม่ แต่ถ้าเรื่องไหนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องแบบ sensitive อะไรเงี้ย เขาก็จะคุยกับพ่ออะไรเงี้ย อะไรที่แบบว่าภาษาเบาๆ ภาษาอ่อนไหว ภาษาแบบ อ่อนโยน ภาษาดอกไม้ก็จะไปทางพ่อนะคะ ก็จะเป็นลูกทั้งสองคนของกุ้งเลยนะคะ ก็จะลักษณะเหมือนกันแมทเหมือนกัน แมทนี่จะคุยกับ dad ทุกเรื่องจริง ๆ กับกุ้งนี่แบบน้อยมาก นอกจากเรื่องไหนที่แบบ dad ต้องแบบถามแม่ก่อนนะอะไรเงี้ยแม่ถึงจะเข้ามา เพราะว่าเขาจะมีความกลัวแล้วก็ความเกรงอยู่ในนั้น แล้วก็เกรงนะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะ ประมาณครึ่งชั่วโมง dad จะลงเครื่องละ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ต้องขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตวันต่อไปว่า เราจะมีกิจกรรมอะไรให้ชม จะบอกว่าตอนนี้หน้าหนาวแล้วก็สวยมาก วันนี้นะคะก็พาทุกคนนะคะ ไปชมบรรยากาศสวยๆ อาจจะไม่ได้เยอะเนาะเพราะว่ากุ้งแวะไปกุ้งทำงานอยู่อย่างเงี้ยคือแบบต้นไม้อะ แบบ ร่วงจะหมดแล้วอะเอาจริง ๆ คือมันจะมีช่วงก่อนหน้านี้ที่จะสวยมาก คือสวยแบบเป็นแบบต้นไม้จะสด แต่ตอนนี้ใบเริ่มแห้งแล้วก็กิ่งเริ่มเขาเรียกอะไร กิ่งเริ่มว่างเปล่า แล้วก็ใบไม้เริ่มร่วงเยอะมากนะคะ ก็เลยบอกเฮ้ยต้องรีบไปถ่ายรูปแล้ววันนี้แดดออกด้วยบอกรีบไปถ่ายรูปเถอะเดี๋ยวจะไม่ได้รูปสวยๆของปีนี้นะคะ ก็เลย ออกจาก ออฟฟิศไปประมาณแบบวาบไปประมาณก่อนพัก1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็พากันไปทานมื้อเที่ยงนะคะ แล้วกุ้งก็รีบกลับมาทำงาน คือบางทีเวลากุ้งจะไปไหนนะกุ้งจะต้องแบบเคลียร์งานนิดนึงหรือจะต้องกลับมาให้ทันเวลานะคะ ก็แต่บางทีบางอย่างมันก็ไร้สาระสำหรับเรา แต่มันก็มีความสำคัญไงเออกุ้งก็เลยต้อง ต้อง manage เวลานิดนึงทั้งเรื่องนั้นเรื่องนี้จะบอกว่าช่วงนี้ก็ยุ่งนะ แต่ก็ยังมีเวลาให้กับคนรอบข้างนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะเดี๋ยวเอาเป็นว่ามาติดตามชมคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรให้ชมกันขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ